สวัสดีจ้า มาทอดหมูกันนะจ๊ะ ส่วนมากสูตรของเราจะไม่ตายตัวนะคะ หมูของเราซื้อมาโลนึงนะคะ แต่ว่าใช้ไม่ถึงโลนะจ๊ะ แต่ว่าเราชอบแบบเค็มๆนัวๆจ้ะ ก่อนทำก็คือเราล้างมืออะไรแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องห่วงนะคะ สะอาดแน่นอนจ้ะ ยำๆไปได้สักพักนะคะ แล้วเราก็จะใช้แป้งทอดกรอบนะคะ ผสมกับน้ำเย็นนะจ๊ะ ก็กะเอานะคะ แป้งทอดกรอบ 2 ช้อน น้ำเย็น 2 ช้อนนะคะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันนะคะ พักหนึ่งนะ แล้วเราก็เดี๋ยวเตรียมทอดนะคะ ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงอะค่ะ มาค่ะ มาทอดกันเลยนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะ เราไม่ได้ทอดไฟแรงนะคะ เราทอดได้แป๊บเดียวจ้า น้ำมันกระเด็น สาก็เลยมาช่วยทอดให้นะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหม